เจ้าบ่ต้องบีบน้ำตาดอก บ่ต้องเว้าเรื่องเก่าความหลัง เคยหักกับเศร้าหักเข้าใจอยู่น้อ สิ่นมันเน่าก็แค่ตัดทิ่มบ่เก็บไว้ให้มันลามต่อ พวกบ่ฮู้จักพอเสนียดหัวใจ คนมันสัวจึงใดก็สัวสันดานมันขุนบ่ขึ้น กลับไป ก็คงเจ็บคือเก่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News ข่าวด่วนชวนติดตาม ฟังแล้วมีสะดุ้งนะคะ ข่าวด่วนจริงๆเนาะ ฟังแล้วมีสะดุ้งจริงๆนะคะ คือนึกไม่ถึงนะคะเนาะ ล่าสุดนะคะ บอสบิ๊กได้เข้าห้องอัดแล้ว โดยเพลงนี้นะคะ มีชื่อว่า ของเคยใช้ เนื้อหาเข้ากับชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากๆนะคะ ซึ่งก็เขาเรียกว่าอะไรอะ จี้ถูกจุดมากสำหรับเพลงนี้ และก็สถานสวงมากสำหรับเพลงนี้ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหา ในในในตัวเพลงนะคะ มันเข้ากับชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จริงๆนะคะ หลังจากที่บอสบิ๊ก ได้โพสต์ในเพจ Facebook ทิติวุฒิวารุณนะคะ ประมาณข้อความก็คือว่าบอสว่าจะวางไมโครโฟนแล้ว แต่ดันได้มาร้องเพลง ของเคยใช้ นี่เลยของเคยใช้อะไรประมาณนี้นะคะ ชื่อเพลง อ่า หลังจากที่ได้ปล่อยเขาเรียกว่า เป็นทีเซอร์ก็ว่าได้เนาะ ก็คือ อ่า บอสก็ได้ปล่อยออกมาเป็นแนวแบบเรียวๆอะไรประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลเลยนะคะ ซึ่งท่านแรกก็บอกว่า อย่าเพิ่งวางไมค์เลยน้องบิ๊ก เอฟ ซี น้องบิ๊ก ยังอยากฟังน้องบิ๊กร้องเพลงอยู่ค่ะ น้องบิ๊กเสียงมีเอกลักษณ์มาก รอชมเพลงเต็มๆค่ะ อ่า บ่เจ็บกระจุกกระโดนละเพลงมันใช่ อีกคนก็เพลงอยากมีผัวเป็นตัวเป็นตน ฮ่าฮ่า ฝากเพลงฝากงานเขียนด้วยนะครับนะคะ อีกคนหนึ่งเนาะที่ที่ไลฟ์นะคะ ที่มาแสดง อ่าคอมเมนต์นะคะ น้องบิ๊กมาทัวร์ทางฝั่งฝรั่งเศสแน่เด้อรอเป็นกำลังใจจ้านี่ เอฟ ซี จากฝรั่งเศสเลยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ก็บอกประมาณว่ารอชมทัวร์สำหรับ ทัวร์คอนเสิร์ตนั่นเองนะคะ ทางฝรั่งเศสนะคะคำว่าเสนียดพ่อคือเน้นคักแท้นะคะ รอรอฟังเพลงเต็มๆนะคะ ยังไม่ควรวางมือเรื่องร้องเพลงนะคะบอสให้เฒ่าก่อนค่อยวางมือคำว่าให้เฒ่าก่อนก็หมายถึงว่าให้แก่ก่อนให้มีอายุเยอะกว่านี้ก่อนค่อยวางมือยังไง เอฟ ซี ก็อยากเห็นบอสร้องรำทำเพลงอีกยาวนานค่ะขอให้เพลงนี้ดังๆนะคะไพเราะมากร้องได้ดีมากเข้าถึงอารมณ์เพลงขอให้ได้สิบล้านวิวในอาทิตย์แรกที่เพลงออกเลยนะคะรวยๆเฮงๆปังๆอนาคตคือนายห้างค่ายเพลงรวยพันล้านทัดใจจังว่างั้นนะคะเพลงแทนใจของหลายๆคนเลย อ่าถ้าได้ตั้งใจว่าจะเลิกลากับใครแล้วอย่าได้คิดหวนคืนนะคะอันนี้เป็นคอมเมนต์นะคะจาก เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ สำหรับ เพลงนี้นะคะก็คือของเคยใช้โดยบอสบิ๊กนะคะก็ได้ปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วบางส่วนนั่นเองนะคะแล้วทุกคนก็คือรอฟังเพลงเต็มๆนั่นเองเนาะแค่ทีเซอร์นะคะยังมีแบบ คำที่มันเป็นท่อนฮุกเลยเนาะท่อนฮุกที่แบบโดนใจหลายคนก็ว่าได้นะคะ อ่าหลายๆท่านก็บอกว่า อยากเห็น อยากเห็นน้องบิ๊ก นะคะ คืออยากเห็นเพลงเต็มสำหรับเพลงนี้นะคะไม่ใช่แค่ทีเซอร์ก็คือรอฟังเต็มๆแค่ทีเซอร์ก็ม่วนๆแล้วนะคะเนื้อเพลงแค่ท่อนเดียวนะคะยังจี๊ดหัวใจขนาดนี้ปังเด้อปังปังเด้อประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ก็คือ อ่าเจ็บคักจุกคักกลับไปบ่ได้ดอกรอฟังจ้าร้อยล้านวิวมาแน่นอนจ้าม่วนหลายฟังเป็นร้อยๆเถื่อแล้วนะคะสำหรับอ่า ทีเซอร์เพลงนี้นะคะหลายคนก็ฟังเป็นร้อยๆครั้งเลยก็ว่าได้นะคะจาก เอฟ ซี ฟังแค่นี้ก็ปังแน่นอนค่ะนะคะแค่ได้ฟังท่อนเดียวเนาะถือว่าแบบ ดูรู้เลยว่าเพลงเข้ากับชีวิตนะคะเป็นเพลงเพื่อชีวิตของบอสบิ๊กจริงๆนะคะอ่ารอฟังเต็มๆรอปั่นวิวค่ะขอให้ดังปังๆนะคะป้าดเนื้อเพลงปังเด้อนะคะจาก เอฟ ซี เนาะก็ยังไงแอดก็ขอให้ อ่าเพลงนี้ปังๆดังๆนะคะก็เชียร์เนาะเชียร์รอฟังนะคะซึ่งเพลงเพื่อชีวิตจริงๆนะคะมักหลายเปิดฟังวนไปวนมาร้อยรอบละร้องตามม่วนตรงใจคักอ่า ชินอะไรนะ สิ้นสิ้นนี่หมายถึงเนื้อนะคะมันเป็นภาษาอีสานประมาณว่าเนื้อมันเน่าก็แค่ตัดทิ้ง บอกเก็บให้มันลามต่อพวกบ่ฮู้จักพอเสนียดหัวใจ สิ้นมันเน่าก็แค่ตัดทิ้งบอกเก็บให้มันลามต่อพวกบ่ฮู้จักพอเสนียดหัวใจโอ้ยโดนใจมากเลยนะคะสำหรับเพลงนี้เนาะ หลายๆคนก็นำมาร้องได้แล้วนะคะสำหรับเพลงนี้ที่บอสบิ๊กแค่ปล่อยทีเซอร์ออกมานะคะ เอฟ ซี แฟนคลับนำไปร้องเลยสำหรับท่อนฮุกนะคะแค่ท่อนเดียวก็ปังแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวแอดจะนำ เสียงเนาะเป็นคลิปเสียงนะคะที่บอสได้ปล่อยออกมาสำหรับ เพลงของเคยใช้นะคะโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเป็นท่อน เดียวนะคะเป็นทีเซอร์เนาะเดี๋ยวเรามาฟัง คลิปเสียงเพลงนี้ไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็หลังจากดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เจ้าบ่ต้องบีบน้ำตาดอก บ่ต้องเว้าเรื่องเก่าความหลัง เคยหัก กับเศร้าหักเข้าใจอยู่น้อ สิ่งมันเน่าก็แค่ตัดทิ้งบ่เก็บไว้ให้มันลามต่อ พวกบ่ฮู้จักพอเสนียดหัวใจ คนมันสัวจึงใดก็สัวสันดานมันขุนบ่ขึ้น กลับไป ก็คงเจ็บคือเก่า